สำหรับการเจาะลึกวันนี้ เรามีเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ มีวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดพะเยาที่แบบดูเผินๆเหมือนหลุดมาจากพม่าเลย
ครับ
แต่กลับมีความเป็นไทยใหญ่อย่างเข้มข้นมาก วัดนันตาราม เป้าหมายของเราก็คือจะมาไขความลับกันค่ะ ว่าศิลปะของสองวัฒนธรรมนี้มาบรรจบกันที่นี่ได้ยังไง
ใช่เลยครับ มันเป็นจุดตัดทางวัฒนธรรมที่น่าทึ่งมาก ๆ เพราะว่าวัดนันตารามเนี่ยไม่ใช่แค่ศาสนสถานที่สวยงามธรรมดา
อืม
แต่มันเป็นเหมือนเอ่อบทบันทึกการเดินทางของชาวไทยใหญ่ที่อพยพมาตั้งถิ่นฐานในไทยเลยครับ คือเก็บทั้งเรื่องราวศรัทธา แล้วก็งานศิลปะชั้นสูงเอาไว้ในที่เดียว
งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่าค่ะ ในข้อมูลบอกว่าชื่อเดิมของวัดคือจองม่าน หรือจองคา
ครับ
คำว่าจองนี่คือภาษาไทยใหญ่ที่แปลว่าวัดใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
แสดงว่ารากเหง้าความเป็นไทยใหญ่นี่ชัดเจนมาตั้งแต่แรกเลย
ชัดเจนมากครับ แต่ว่าจุดเปลี่ยนสำคัญมันเกิดขึ้นเมื่อมีผู้อุปถัมภ์คนสำคัญเข้ามา
อ๋อ
คือท่านเป็นคหบดีชาวปะโอ หรือที่คนไทยจะรู้จักกันในชื่อตองสู้นะครับ
ตองสู้
ใช่ครับ เป็นอีกกลุ่มชาติพันธุ์ไทยที่อพยพเข้ามาในยุคนั้น ท่านชื่อว่าพ่อเฒ่าตักก่าจองนันตา
อ๋อ ชื่อวัดนันตารามก็
ก็มาจากชื่อท่านนี่แหละครับ เป็นการให้เกียรติ
โห การที่คหบดีชาวปะโอมาอุปถัมภ์วัดไทยใหญ่ มันสะท้อนถึงความสัมพันธ์ของกลุ่มคนที่หลากหลายในยุคนั้นได้ดีเลยนะคะ ทีนี้พอพูดถึงตัววิหาร ดิฉันเห็นข้อมูลแล้วทึ่งมากเลย ที่นี่รวมโบสถ์กับศาลาการเปลี่ยนไว้ในอาคารไม้สักหลังเดียวกันเลย ที่เรียกว่าจาวอง
ใช่ครับ ซึ่งสถาปัตยกรรมแบบจาวองนี่แหละครับ ที่เป็นเอกลักษณ์ของไทยใหญ่เลย
ต่างจากวัดไทยทั่วไป
ครับผม เราจะแยกอาคารกันชัดเจน แต่ที่นี่คือรวมไว้ในที่เดียว แถมทั้งหมดสร้างจากไม้สัก มีเสาไม้สักลงทองมากถึง หกสิบแปด ต้น
หกสิบแปด ต้น
ครับ แค่คิดภาพตามก็อลังการแล้ว
แค่นึกภาพตอนเดินเข้าไปก็คงจะรู้สึกถึงความยิ่งใหญ่ได้เลย แล้วลวดลายการตกแต่งล่ะคะ เป็นฝีมือช่างที่ไหน
นี่ก็เป็นอีกจุดที่น่าประหลาดใจครับ คือฝีมือช่างที่ฉลุลวดลายไม้อันอ่อนช้อย ทั้งหลังคาที่ซ้อนชั้นแบบพม่า หรือเพดานที่ประดับกระจกสีวิจิตรบรรจง
ค่ะ
ทั้งหมดเป็นฝีมือของช่างจากลำปาง
เดี๋ยวสิคะ จากลำปางเลยเหรอ
ครับจากลำปาง
แสดงว่านี่ต้องเป็นโครงการที่ใหญ่แล้วก็สำคัญมากๆ ถึงขั้นต้องระดมช่างฝีมือชั้นครูจากต่างเมืองมาสร้างกันเลย
แน่นอนครับ มันแสดงให้เห็นถึงความศรัทธาและก็บารมีของผู้อุปถัมภ์ในสมัยนั้นได้เป็นอย่างดีเลย
สถาปัตยกรรมภายนอกนี่สุดยอดจริง ๆ นะคะ แต่ดิฉันสงสัยว่าพอเราก้าวเข้าไปข้างใน บรรยากาศมันจะต่างออกไปไหม ความวิจิตรการตามันต่อเนื่องเข้าไปข้างในด้วยหรือเปล่าคะ
ต่อเนื่องและน่าทึ่งไม่แพ้กันเลยครับ เพราะว่าภายในเนี่ยเป็นที่ประดิษฐานพระประธานที่แกะสลักจากไม้สักทองทั้งองค์
อือหือ
ทรงเครื่องแบบกษัตริย์ไทยใหญ่ เป็นศิลปะแบบมันตะเลแท้ๆเลยครับ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งหลักฐานที่ตอกย้ำความเชื่อมโยงทางวัฒนธรรมได้อย่างสมบูรณ์
ยังไม่หมดแค่นั้นใช่ไหมคะ เหมือนกับว่าวัดนี้ยังมีอีกบทบาทหนึ่งด้วย
ใช่ครับ วัดแห่งนี้ยังทำหน้าที่เป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์ของชุมชนด้วย
อ๋อ
จัดแสดงข้าวของเครื่องใช้ในอดีตตั้งแต่ธนบัตรเก่า เหรียญโบราณ
ค่ะ
ไปจนถึงผ้าทอพื้นเมือง มันเลยกลายเป็นเหมือนแคปซูลเวลาที่บอกเล่าวิถีชีวิตของคนในยุคนั้น
เข้าใจแล้วค่ะ ทั้งหมดนี้ทำให้เราเห็นภาพชัดเลยนะคะว่าที่วัดนันตารามนี่ ศิลปะความเชื่อแล้วก็เรื่องราวของผู้คนมันไม่ได้แยกออกจากกันเลย แต่ถูกล้อมรวมไว้ในที่เดียวแบบลงตัวสุดๆ
มันจึงเป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตจริง ๆ ครับ
พิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิต
คือไม่ได้สตัฟฟ์อดีตไว้ในตู้โชว์ แต่เป็นวัฒนธรรมที่ยังหายใจอยู่ ผ่านสถาปัตยกรรม ผ่านพิธีกรรมที่ยังปฏิบัติกัน ซึ่งหาดูได้ยากมากในปัจจุบัน
การเจาะลึกของเราวันนี้ไขปริศนาได้ชัดเจนเลยค่ะ ทั้งประวัติศาสตร์ สถาปัตยกรรม แล้วก็มรดกทางวัฒนธรรมทำให้เข้าใจแล้วว่าทำไมวัดนันตารามถึงเป็นอัญมณีล้ำค่าแห่งนี้
เป็นการผสมผสานที่ลงตัวมากครับ ระหว่างศรัทธาของชุมชนกับศิลปะชั้นสูง จนกลายเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญของภาคเหนือตอนบนของไทยไปเลยครับ
ทางประวัติศาสตร์ในเวลาเดียวกัน สิ่งนี้กำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับวิธีที่เราเลือกที่จะให้คุณค่า และเก็บรักษาอดีตของตัวเอง